สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ประจวบคีรีขันธ์จัดพิธีรำลึกรัชกาลที่ เก้า เนื่องในวันนวมินทรมหาราชค่ะ
พุทโธธัมโมสัง
วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้า นาฬิกา ที่วิหารพระอุปคุตบริเวณหน้าสะพานสราญวิถีถนนเลียบชายหาดทะเลอ่าวประจวบคีรีขันธ์ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในกิจกรรมขับขาน เก้า บทเพลงถวายพ่อปีที่ เก้าโดยมีแพทย์หญิงบุษกรสวัสดิ์แสน ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายประทีปบริบูรณ์รัตน์ นายปรีดาสุขใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยผู้แทนในอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ กลุ่มเพนพุทธประจวบ คณะผู้ก่อการดี ผู้บริหารบริษัทห้องเย็นปอปนัดดาอินเตอร์มารีนฟู้ด และประชาชนชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองเข้าร่วมกิจกรรมประมาณ หนึ่งพัน คน โดยกิจกรรมดังกล่าวกลุ่มเพนพุทธประจวบได้ร่วมกับคณะผู้ก่อการดีและเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบปีที่ เก้า วันนวมินทรมหาราช ซึ่งภายในกิจกรรมประกอบด้วยการสวดมนต์เจริญสมาธิและแผ่เมตตา พร้อมรับฟังการบรรยายสดหัวข้อความดีของพระมหากษัตริย์ไทย หรือพลตรีดอกเตอร์กรพลแสงทอง รองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หนึ่ง กอรมน กิจกรรมรำถวายชุดต่างๆ จากนั้นนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้ถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พร้อมกับร่วมกันขับขานร้องเก้าบทเพลง ถวายพ่อร่วมกับประชาชน นำโดยคุณณรัฐไทยเหมือนประสิทธิเวชหรือพี่แป้ง วงปั้มแรง หัวหน้าคณะผู้ก่อการดี ประกอบด้วย หนึ่ง เพลงใกล้รุ่ง สอง เพลงยิ้มสู้ สาม เพลงความฝันอันสูงสุด สี่ เพลงพระราชาในนิทาน ห้า เพลงต้นไม้ของพ่อ หก เพลงของขวัญจากก้อนดิน เจ็ด เพลงในหลวงของแผ่นดิน แปด เพลงพระราชาผู้ทรงธรรม และ เก้า เพลงคนดีไม่มีวันตาย และท้ายด้วยเพลงสรรเสริญพระบารมี จากนั้นได้มอบข้าวสารมงคลจากโรงสีข้าวพระราชทานอ่าวน้อยจำนวน สาม ร้อยหกสิบห้า ถุงให้แก่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม พร้อมกันนี้บริษัทห้องเย็นปอปานัดดาอินเตอร์มารีนฟู้ดได้มอบเครื่องดนตรีให้กับโรงเรียนเทศบาลวัดธรรมิการามปิยะแหวนรังสรรค์อีกด้วย ส่วนที่อำเภอหัวหินเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานายประสูติหอมบันเทิงนายอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีนครหัวหิน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล ศาลจังหวัดหัวหิน หน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ เอกชน พลังมวลชน และประชาชนสวมเสื้อเหลืองกว่า หนึ่งพัน คน ร่วมกิจกรรมเดินด้วยใจไปบ้านพ่อ ถือธงชาติและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จากหน้าสำนักงานเทศบาลนครหัวหินไปยังหน้าวังไกลกังวล ที่ชาวหัวหินขนานนามว่าบ้านของพ่อ รวมระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ครบรอบ เก้า ปีแห่งการเสด็จสวรรคต ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกาในอำเภอหัวหินเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ด้านหน้าวังไกลกังวล และกล่าวนำหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชนน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่มีต่อพสกนิกรทุกหมู่เหล่า จากนั้นเป็นการแสดงรำเทียนน้อมรำลึกจากนางรำจิตอาสาทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ประมาณ สองร้อย คน ในชุดไทยจิตรลดาประยุกต์สีเหลือง ประกอบท่ารำในบทเพลง นาฏลีลาเดิมพันที่ยิ่งใหญ่น้อมดวงใจถวายพ่อ อย่างสวยงามอ่อนช้อยพร้อมเพรียงกัน และพร้อมใจกันจุดเทียนสว่างไสวเพื่อน้อมเกล้าถวายความอาลัย ยืนสงบนิ่ง แปดสิบเก้า วินาที และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงรักกันไว้เถิด เพลงต้นไม้ของพ่อ และเพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียง เพื่อแสดงความจงรักภักดีด้วยเสียงอันดังกึกก้องสื่อความหมายในการระลึกถึงพระองค์ท่านและตั้งมั่นในการสืบสานพระราชปณิธานเพื่อพระองค์ต่อไป ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจค่ะ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา ที่บริเวณด้านหน้าเขตพระราชฐานวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พลตำรวจตรีอาทรชิ้นทอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประธานเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ พร้อมกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อทำความสะอาดบริเวณริมถนนเพชรเกษมหน้าวังไกลกังวล เนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นำโดยพันตำรวจเอกกัมปนาท ณ วิชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน พร้อมด้วยรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหินและข้าราชการตำรวจ นางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรีนครหัวหิน นายจิรวัฒน์พามณีปลัดเทศบาลนครหัวหิน พร้อมเจ้าหน้าที่อปพรเทศบาลนครหัวหิน นายกิติชัยศรีทองช่วยปลัดอำเภอหัวหิน นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษม นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นางยุวนิชสอนศิลป์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมพร้อมเจ้าหน้าที่ นายวรพจน์ลิมาคมประธานกตตรสถานีตำรวจภูธรหัวหินพร้อมคณะ และข้าราชการจากหลายภาคส่วน จากตำรวจกองกำกับการถวายอารักขาและรักษาความปลอดภัย กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ด กองกำกับการสอง กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศค่ายนเรศวรหัวหิน ตรวจคนเข้าเมืองหัวหิน ตำรวจท่องเที่ยวหัวหิน สถานีโทรทัศน์วิทยุไทยคม สถานีตำรวจภูธรหัวหิน นอกจากนี้ได้รับเกียรติจากพลตำรวจโทพิสิทธิ์ตันประเสริฐ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ลงตรวจเยี่ยมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยผู้ร่วมกิจกรรมแต่งกายเสื้อโทนสีเหลือง พร้อมหมวกผ้าพันคอพระราชทาน พร้อมอุปกรณ์พัฒนาทำความสะอาดได้แก่ไม้ขวาดทางมะพร้าว กรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้ มีดพร้า คาด ตะกร้า เข่ง ถุงดำ โดยทุกส่วนราชการพร้อมใจกันพัฒนาทำความสะอาดด้านหน้าวังไกลกังวลทั้งสองฝั่ง ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ตรงกับวันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี งานทอดกฐินสามัคคีวัดชะอำค่ะ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าอธิการอำนาจฐานิสโล เจ้าคณะตำบลเขาใหญ่ เจ้าอาวาสวัดชะอำ พร้อมด้วยพระมหาโกมลที่ปรึกษาเจ้าอาวาสวัดชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จัดงานทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างโครงหลังคาศาลา หนึ่งร้อย ปีพระนอนให้แล้วเสร็จ โดยมีนางเฉลียวเรืองทัพ นางส้มแป้นพุ่มพวง ประธานองค์กฐิน นายฉลองนาเมือง นางพนารัตน์นาเมือง รองประธาน และคณะสงฆ์วัดชะอำร่วม ยี่สิบสี่ รูป แขกผู้มีเกียรติและประชาชนชาวเมืองชะอำเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก พร้อมกันนี้มีผู้ใจบุญต่างนำอาหารคาวหวาน ผลไม้ เครื่องดื่ม ข้าวสาร ไข่ไก่ มาออกร้านโรงทานแน่นหน้าพระอุโบสถวัดชะอำกว่า หนึ่งร้อย ร้าน เพื่อให้ประชาชนที่มาร่วมงานได้ทานฟรี โดยยอดเงินที่ได้จากการทอดกฐินในปีนี้และปัจจัยที่ได้จากเงินบริจาครวมเป็นเงินทั้งสิ้น สอง ล้านบาท ซึ่งทางวัดจะได้นำไปก่อสร้างโครงหลังคาศาลา หนึ่งร้อย ปีพระนอนวัดชะอำให้แล้วเสร็จ พร้อมกันนี้เจ้าอาวาสวัดชะอำได้แจกวัตถุมงคลผ้ายันชายธงให้กับประชาชนทุกคนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย ประชาชนท่านใดสนใจจะร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างโครงหลังคาศาลา หนึ่งร้อย ปีพระนอนวัดชะอำให้แล้วเสร็จ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอธิการอำนาจฐานิสโล เจ้าคณะตำบลเขาใหญ่เจ้าอาวาสวัดชะอำ ตำรวจภูธรภาค เจ็ด นำร่องไกลกังวลหัวหินโมเดลติดตั้งระบบ เอ ไอ ค่ะ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมกองอำนวยการร่วมถวายความปลอดภัยวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พลตำรวจโทพิสิทธิ์ตันประเสริฐ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด เป็นประธานแถลงข่าวโครงการหัวหินเมืองปลอดภัยกับโครงการเพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัย บริเวณโดยรอบวังไกลกังวลด้วยระบบ เอ ไอ และกล้องวงจรปิด มีนายปรีดาสุขใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พลตำรวจตรีไพศาลพฤกษ์จำรูน รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด พลตำรวจตรีอาทรชิ้นทอง ผู้บังคับการภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พันตำรวจเอกกัมปนาท ณ วิชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน พันตำรวจโทสัตยาเซโรรังสี รองผู้กำกับการถวายอารักขาและรักษาความปลอดภัย หัวหน้าควบคุมทีมปฏิบัติงานดูแลระบบกล้องวงจรปิด นายกิติชัยศรีทองช่วยปลัดอำเภอหัวหิน นายจิรวัฒน์ภามณีปลัดเทศบาลนครหัวหิน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมรับฟัง พลตำรวจโทพิสิทธิ์ตันประเสริฐกล่าวว่า สืบเนื่องจากวังไกลกังวลเป็นเขตพระราชฐานที่มีความสำคัญ ทางตำรวจภูธรภาค เจ็ด จึงได้เปิดนวัตกรรมกล้องวงจรปิดระบบปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เพื่อเสริมประสิทธิภาพการทำงานด้านการรักษาความปลอดภัย บริเวณวังไกลกังวลและนครหัวหิน โดยระบบ เอ ไอ ตัวนี้จะสามารถวิเคราะห์ภาพจากกล้อง ซี ซี ที วี ได้แบบเรียลไทม์ เพื่อตรวจจับพฤติกรรมหรือวัตถุต้องสงสัยโดยอัตโนมัติ เช่นการบุกรุกพื้นที่หวงห้าม การตรวจจับอาวุธ เช่นปืน มีด หรือการระบุตัวบุคคลตามบัญชีเฝ้าระวัง เพื่อตรวจสอบใบหน้าที่เชื่อมต่อกับระบบฐานข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถรับรู้และตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที ระบบปฏิบัติการดังกล่าวครอบคลุมพื้นรอบวังไกลกังวล โดยมีจำนวนกล้องทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ตัว พร้อมกันนี้เราได้เชิญทางจังหวัด อำเภอเทศบาล เข้ามาร่วมสังเกตการณ์ เนื่องจากหัวหินเป็นพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการมาก ถ้าสามารถเป็นประโยชน์ได้ก็จะนำไปต่อยอดในการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว และการป้องกันอาชญากรรมไปด้วย สำหรับโครงการนี้ก็ยังจะขยายลายออกไปยังแหล่งศูนย์ท่องเที่ยวของนครหัวหินและที่อื่นๆ ในแต่ละจังหวัดของภาค เจ็ด โดยจะเรียกว่าไกลกังวลหรือหัวหินโมเดล เพื่อดูแลความปลอดภัยประชาชนและนักท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่
ครับก็สืบเนื่องจากวังไกลกังวลนะครับเป็นเขตพระราชฐานที่มีความสำคัญนะครับทางตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็ได้มีการนำเอานวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของกล้องวงจรปิดครับเอามาใช้ในการ ดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่นะครับโดย กล้องดังกล่าวเนี่ยจะสามารถประมวลผลนะครับเกี่ยวกับเรื่อง พฤติการต่างๆที่เป็นภัยคุกคามนะครับที่อาจจะมีผู้บุกรุกหรือกระทำการที่ไม่เหมาะสมในเขตพื้นที่ครับก็จะนำมา เวลามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยสัญญาณก็จะเตือนมาที่ทางศูนย์นะครับศูนย์ก็จะแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่ไปทำการตรวจสอบแล้วก็ระงับเหตุครับ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ